สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
อีกหนึ่งความปังสำหรับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีสำหรับ Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง เรียกว่างานนี้เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจทางด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย โดยงานนี้ ดอกเตอร์ตรีชฎาใจสบาย ซี อี โอ จากตรีชฎา เข้ารับรางวัล The Masterpiece of Influential ซี อี โอ เรียกว่าการันตีคุณภาพจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินำทีมโดย คุณก้องอัครรัตน์จากอายุน้อยร้อยล้าน ร่วมกับคุณทิพย์ทิติมา ประธานกรรมการบริหารบริษัทวินวิน พี อาร์ พลัส จำกัด Organize and Agency แถวหน้าของเมืองไทย
สวัสดีค่ะ ดรตรีชฎาใจสบายค่ะ ซี อี โอ แบรนด์ตรีชฎาค่ะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ความเป็นจริงคือไม่เคยคิดไม่เคยฝันค่ะ <laughs> ว่าจะมาถึงได้จุดนี้เลย ฉะนั้นมาถึงจุดนี้ได้ อยากจะขอบคุณตัวแทนมากๆ อยากอยากให้ตัวแทนได้ยินเสียงวันนี้จังเลย ขอบคุณมากๆนะลูก ขอบคุณจริงๆ ตัวแทนทุกคนผลักดันให้บอสขึ้นมาจุดนี้ บอสไม่ได้ผลักดันอะไรคุณเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ค่ะ เรื่องเกิดขึ้นมาห้าปีที่แล้ว จากมีพันล้านตกลงมาเป็นศูนย์ แล้ววันนี้กลับมาทำแบรนด์ตรีชฎาใหม่ ใช้เวลาสี่เดือน ตอนนี้กลับขึ้นมาได้ห้าร้อยล้านแล้ว ภูมิใจมากๆ แล้วก็ตัวแทนนะคะ ตอนนี้ภายในสี่เดือนเราสร้างทีมได้ถึง สองหมื่น คน ก็เชื่อว่าสิ้นปีก็น่าจะอาจจะแตะหลักล้านคนก็ได้ น่าจะเป็นเพราะความที่เราไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรก็ตาม ส้มยังคงยืนหยัดกับการปั้นรากหญ้าสู่เศรษฐีของส้มเหมือนเดิม ยังคงเชื่อเสมอว่าคนจนๆคนรากหญ้าขึ้นมารวยด้วยอาชีพออนไลน์ได้เหมือนเดิม แล้วก็ยังคงปั้นเศรษฐีหน้าใหม่ให้เกิดขึ้นได้เรื่อยๆเหมือนเดิม ก็เชื่อว่าเป็นเพราะอย่างนั้นเขาถึงยังคงติดตามค่ะ ยิ้มไม่หุบอะค่ะ นอนยิ้มทุกวันนี้เมื่อก่อนอาจจะเคยร้องไห้ก่อนนอน แต่บอกเลยทุกวันนี้ยิ้มหนักมากทุกคืนก่อนนอน แม่โมปลดหนี้ได้สามล้าน มันมีค่ามากนะคะกับการปลดหนี้สามล้าน เพราะแม่โมบอกว่าถ้าหนี้สามล้านไม่หมด แม่คงได้ทิ้งหนี้นี้ไว้ให้ลูกแม่ชดใช้แทน ฉะนั้นตอนนี้หนี้เขาหมดแล้ว มันเท่ากับเราไม่ได้ช่วยแค่แม่โมคนเดียว เราเราช่วยคนทั้งครอบครัวของเขาเลยค่ะ จุดเด่นของตัวนี้คือมันเป็นตัวเดียวเลยที่เป็นเซรั่ม ปกติเราจะเจอครีมทารักแร้ แต่ตัวนี้คือเซรั่มทารักแร้ เพราะว่าปัญหารักแร้จริงๆแล้วต้องแก้จากภายใน เซรั่มคือมีเขาเรียกว่าโมเลกุลเขาจะเล็กกว่าครีมนะคะ เขาจะลงไปได้ถึงชั้นที่ลึกกว่า ปัญหาของกลิ่น ปัญหาของความหมองคล้ำ ปัญหาของเหงื่อ ปัญหาของเส้นขนที่ใหญ่เนี่ยมันมาจากข้างใน ดังนั้นจะต้องทาเซรั่มเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น แล้วตัวนี้คือมันทำได้จริงๆ ตอนนี้สี่เดือนที่ขายมาขายไปแล้วที่ สี่ล้านเจ็ดแสนซองนะคะ อ่าจริงๆแล้วแล้วแต่บุคคลนะคะ ส่วนใหญ่เลยสำหรับเรื่องกลิ่นครั้งแรกรู้เรื่องค่ะ เรื่องกลิ่นและเรื่องเหงื่อครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าเออแห้งสบายทั้งวัน เหงื่อไม่ออกนะ แล้วก็กลิ่นไม่มารบกวนใจ ส่วนเรื่องของความกระจ่างใสก็ต้องใช้เวลาแล้วแต่บุคคลค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ท้อถอยนะคะ ยังคงต้องสู้ชีวิต สมอยากจะบอกตรงนี้ว่าเวลาที่มีปัญหาในชีวิต เราไม่มีทางเลือกอื่นหรอกค่ะ นอกจากสู้ ถ้าคุณยังมัวเลือกว่า เอ้ยวันนี้จะไปดีหรือจะอยู่ดี จะสู้ต่อดีหรือจะไม่ไปต่อดี คุณกำลังเสียเวลาเปล่า เพราะสุดท้ายทางออกเดียวคือคุณต้องสู้ แล้วถ้าหากจะสู้ เพื่อให้ฟื้นคืนได้เร็วที่สุด ส้มยังยืนยันตรงนี้เหมือนเดิมว่าอาชีพออนไลน์เท่านั้นที่จะทำให้คุณกลับมามีเงินได้เร็วที่สุด และส้มยินดีถ่ายทอดประสบการณ์ สิบสามสิบสี่ ปีในวงการออนไลน์นะคะ อยู่มาตั้งแต่ Facebook เริ่มมีการได้ยิง ad เลย ก็ยินดีถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดฟรี ไม่ไม่คิดค่าเรียนค่าสอนยังคงเป็นคนเดิมค่ะที่ไม่เอาความรู้มาหากิน แต่เอาความสำเร็จมาให้กับทุกๆคนที่เชื่อมั่นค่ะ คนที่อยากสมัครนะคะก็ ไลน์ แอด แอด แอดไซน์ข้างหน้านะคะ ตามด้วย G A Y A หรืออ่านว่ากายานะคะ at G A Y A สองศูนย์สองหนึ่ง อีกไลน์หนึ่งนะคะ at ตรีชฎา ดอท เอ็กซ์ ค่ะ